มหามุตรา จงตั้งใจฟังให้ดี เธอผู้มีพรสวรรค์ ชีวิตนี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่แน่นอนและเป็นมายาหรอกหรือ ความพึงพอใจ ความเพลิดเพลินทั้งหลาย ไม่ได้เป็นดั่งเช่นพยับแดดหรอกหรือ มันมีที่ไหนบ้างในสังสารวัฏที่มีความสงบสันติอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เป็นความสุขจอมปลอมที่ดูเหมือนจริง เช่นเดียวกับความฝันหรอกหรือ คำชมและคำด่า ทั้งคู่มิใช่เป็นเพียงแค่เสียงสะท้อนอันว่างเปล่าหรอกหรือ รูปทั้งหลายมิได้เหมือนกับธรรมชาติของจิตหรอกหรือ จิตและพุทธะมิใช่เป็นสิ่งเดียวกันหรอกหรือ พุทธะไม่ได้เหมือนกันกับธรรมกายหรอกหรือ ธรรมกายมิได้เป็นสิ่งเดียวกับสัจธรรมหรอกหรือ พระพุทธองค์ทรงแจ้งชัดว่าทุกๆสิ่งก็คือจิต ดังนั้นบุคคลจึงควรเฝ้าสังเกตจิตของตน ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน หากเธอเฝ้าสังเกตมัน เธอก็มิได้เห็นสิ่งใด จงรักษาจิตของเธอให้อยู่ในสภาพที่มิได้เห็นสิ่งใดเช่นนั้น มันไม่ได้มีความเป็นตัวตนใดๆในจิตของมิลาเลปะฉัน และตัวฉันเองล้วนคือมหามุดรา เพราะว่ามันไม่มีความแตกต่างระหว่างการปฏิบัติในสภาพนิ่งเฉย หรือในสภาพที่กำลังกระทำกิจใดๆอยู่ ฉันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยสภาพที่แตกต่างใดๆในทางทางนี้ ไม่ว่ามันจะแสดงตนอย่างไร แก่นแท้ของมันล้วนคือความว่าง มันไม่ได้มีทั้งความมีสติหรือความไม่มีสติ ในการภาวนาของฉัน ฉันได้ลิ้มรสแห่งความมิได้มีอยู่ เมื่อเปรียบกับคำสอนอื่นๆ นี่คือคำสอนอันสูงสุด การปฏิบัติโยคะเรื่องนาดิส ปราณะ และพินทุ คำสอนเรื่องกามมุตราและมนตาโยคะ การปฏิบัติเรื่องด้วยการสร้างมโนภาพแห่งองค์พุทธะและท่าทางอันบริสุทธิ์ทั้งสี่ ทั้งหมดล้วนเป็นเพียงขั้นต้นๆของมหายานเท่านั้น ในการปฏิบัติเช่นนั้น ไม่สามารถจะถอนรากแห่งตัณหาและความเกลียดชังได้ จงจดจำสิ่งที่ฉันกล่าวนี้ไว้ในใจให้ดี ทุกสิ่งล้วนเกิดไปจากจิตของเราเอง ซึ่งก็ล้วนว่างเปล่า บุคคลผู้มิเคยแยกห่างจากประสบการณ์ความรู้แจ้งธรรมดา และความรู้แจ้งอันสูงสุด โดยมิต้องดิ้นรนใดๆ เขาย่อมบรรลุถึงซึ่งการปฏิบัติในเรื่องการบูชาทั้งปวงและศีลวินัยทั้งหลาย ซึ่งในสิ่งเหล่านี้จะเต็มไปด้วยบุญกุศลทั้งหมดและความอัศจรรย์